สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารที่ 11 กุมภา 2568 นะครับ เป็นวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 3 นะครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารนะครับ พาอาจารย์ออกมาสายบ้านหนองหินนะครับ พาอาจารย์ออกมาสายบ้านหนองหินลองเบิ่งนะครับ มื้อนี้เอานกเสียงน้อยออกมานะครับ เพราะว่ามื้อนี้จะพาอาจารย์ไปนำนกเสียงใหญ่ที่คนผ่านะครับ 4 มื้อที่ผ่านมา 4-5 มื้อที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมบ่ไปย่ำนะครับ ผมจะเอานกเสียงน้อยตัวเก่าครับ ตัวเคยสู้กัน เอาไปนำนกเสียงใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ลงใส่นกเสียงน้อยบริเวณนี้ลองเบิ่งนะครับ เพิ่นจะมักเสียงน้อยนำกันบ่นะครับ บริเวณด้านหน้าผมนี่ เพิ่นจะมาตอบมาโต้มาสู้บ่นะครับ จั่งมาลุ้นกันอาจารย์ นกก็จะมีหลายนะครับ บริเวณนี้อาจารย์ แต่ว่าเป็นนกเสียงน้อยนะครับ บริเวณนี้ เพราะว่าซุ่มแซงเพิ่นเสียงน้อย แต่ว่าเป็นนกสับนกซ้อนคู่หลายนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวผมหาต้นไทรก่อนอาจารย์ พาอาจารย์ใส่บริเวณนี้ลองเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งนะครับ FC บางคนก็ถามนะครับว่า อาจารย์ ใส่นกแต่ละคอนใส่นานบ่ ตัวนี้ก็กำหนดเวลาบ่ได้นะครับ เฮาต้องเบิ่งสังวาสนกป่านะครับ นกป่าเป็นตาสู้ เฮาก็หมักแน่นะครับ เบิ่งสังวาสนกป่า ถ้านกป่าโฉบไปโฉบมาบ่ยอมเข้าร่วมนี่ ก็อย่าเพิ่งปลดนะครับ รอคอยก่อนนะครับ เขาอาจจะไล่ตัวนั้นตัวนี้เบิดซะก่อน เขาจั่งเข้านกต่อเฮานะครับ บางเทื่อก็ว่านกป่าบ่สนใจ บ่แม่นนะครับ เฮาต้องสังเกตสังวาสนกป่าแต่ละหม่อง แต่ละจุด แต่ละบ่อนให้ถี่ถ้วนนะครับ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ ลางเทื่อเฮาปลดนกป่ามาก็มีนะครับ เพราะว่าเฮาปลดเร็ว ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นทึมๆ นี่ลองเบิ่งอาจารย์ นกอยู่หลังก็ขันแล้วนะครับ นกเสียงน้อย ผมจะใส่ต้นทึมๆ แน่ อาศัยนกเสียงน้อยเข้านี่จะใส่ต้นบางบ่ได้นะครับ ต้องใส่ต้นทึมนะครับ ถ้าเป็นนกเสียงน้อยอาจารย์ ใส่ต้นบาง เพราะว่านกเสียงน้อยจะเป็นนกเฮ็ดแฮง เฮ็ดทั่ง ใส่แปนจะบ่อยากเต้นเข้าค้อนเพนียดนะครับ ต้องใส่พางๆ แน่ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน ผมจะใส่ต้นนี้ละลองเบิ่งนะครับ พอวางผมก็จะวางเลยนะครับ อาจารย์ ใส่พางๆ เบิ่งค้อนก่อนนะครับ บ่มีมดแดงก็ใส่ได้อาจารย์ เดี๋ยวผมจะวางเขาในบูนี้เลยนะครับ อาจารย์ นกถ้าเพิ่นสู้เพิ่นโกงเพิ่นมักเสียงเพิ่นหาหม่องจกหม่องจ๋อเองนะอาจารย์ บ่ต้องไปเกาะหลายง่าไม้ เกาะออกหลายก็พะวงหลายนะครับ นกซุมื้อนี่เป็นนกฉลาด บ่คือสมัยแต่ 30 ปีที่แล้วที่ผ่านมาตะกี้ อยากเหยียบเร็วนะครับ ช่วงนี้ โอ้ย อาจารย์เล่นหลายหลายอย่างในช่วงนี้ เล่นใหม่ มือใหม่แน่ ตั้งแต่ก็น้ำปดใส่นะครับ อาจารย์ นกบ่มาก็น้ำปดใส่ ก็เป็นนกพาย นกดึง นกฮู้ไปนะครับ หลายอย่างหลายแนวอาจารย์ แต่ว่ากันบ่ไหลตัวนี้ เดี๋ยวขอแต่งค้อนแป๊บนึงอาจารย์ นี่ครับ ผมจะวางลงใส่กับนี่เลยอาจารย์ ผมจะบ่แต่งหลาย จะมาลุ้นกันว่านกเสียงน้อยจะมักบ่นะครับ มักเสียงนกต่อบ่ เสียงน้อยกับเสียงน้อยนำกันนะครับ จะรีบแน่นะครับ นกใหม่อาจารย์